Rainbow Cute Channel
ซึ่งคลิปนี้พี่ไมค์กับพี่มีหยกนะคะ ก็จะมาประกาศผลผู้โชคดีกันนะคะ ว่าใครจะได้เข้าแก๊ง Rainbow ก็คือพี่จัดกิจกรรมไปใช่ไหมว่าให้น้องๆนะคะ พิมพ์ชื่อ Roblox ของตนเองแล้วก็พิมพ์เหตุผลนะคะ ว่าอยากเข้าเพราะอะไรนะจ๊ะ วันนี้พี่ไมค์กับพี่มีหยกก็ได้คัดมาแล้วนะคะ
จากที่จัดกิจกรรมก็มีน้องๆให้ความสนใจเยอะมาก แต่ว่าพี่คัดเลือกมาแค่ 10 คนงั้นมาดูผู้โชคดีกันเลยจ้า
ชื่อที่ขึ้นในคลิปนะคะ ก็จะเป็นชื่อ Roblox ของน้องๆเลย ซึ่งพี่ก็คัดเลือกมาทั้งหมด 10 คนนะจ๊ะ แล้วใครที่มีชื่อในคลิปนะคะ ให้มารายงานตัวใต้คอมเมนต์ด้วยจ้าสำหรับ 10 คนที่เป็นผู้โชคดีนะคะ พี่ก็จะ add ไปใน Roblox นะคะ แล้วก็ให้น้องๆเข้าไปดูใน Roblox ด้วย ซึ่งหน้า Roblox ของพี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ถ้าเห็นพี่ add ไปนะคะ ก็ให้กดรับ add นะ แล้วเดี๋ยวพี่จะดึงเข้ากลุ่มจ้า
สำหรับคนที่ได้ให้มารายงานตัวใต้คอมเมนต์ภายใน 2 วัน แล้วให้กดรับ add พี่ไมค์ใน Roblox ถ้าไม่รับ add พี่ขอสละสิทธิ์การเข้ากลุ่มนะ